นิสัยเสีย ไม่พอใจอะไรก็ร้องร้องร้อง ร้องอยู่ได้ ร้องไม่พอกรี๊ดอีก ไปเลย ขนเสื้อผ้าออกไปเลย วัด ไปนอนวัด พูดนี่รู้ ว่านี่รู้ จะกรี๊ดอีกไหม กรี๊ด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  ไม่พอใจกรี๊ด ระวัง ไปเลย เอาผ้าออกไปเลยนะ ออกไปเลยนะ ขนเสื้อผ้าไปเลยไปวัดนู่น นอนวัดเลย นิสัยไม่ดี เอาแต่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเนี่ย ไม่ต้องมามอง ว่าเล่นรู้ นิ่ง ไปเลยนะ ไม่มีใครรักเลยอย่างเงี้ย เอาแต่งอแง Mali อะ ไปเลย ออกไปเลย ขนเสื้อผ้าไปเลยนะ ไป